ราศีตุล ดวงจุดแข็งจุดอ่อนโอกาส และภาวะคุกคาม การวิเคราะห์ตามหลัก SWOT analysis ภาคพื้นดวงชะตา สำหรับสมาชิกใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป เรามาดูนะครับ จุดเด่นนะครับ จุดแข็งนะหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า strength นะครับของ ท่านนะครับว่า ในดวงเดิมพื้นดวงของท่านเป็นอย่างไรนะครับเราก็จะดูไพ่3ใบด้วยกันนะครับใบแรกนะครับเป็นเหตุการณ์ต่างๆครับที่ท่านจะพบเจอใบที่2ครับก็จะเป็น คนที่สนับสนุนนะครับคนที่คอย ทำให้เรื่องต่างๆเกิดขึ้นนะครับใบที่3จะเป็นเรื่องของคำแนะนำนะครับว่าเราควรจะทำอะไรนะครับเราควรจะหลีกเลี่ยงอะไรนะครับเพื่อว่าจะได้ประสบความสำเร็จตามที่เราต้องการและใช้ จุดเด่นนะครับจุดแข็งเรา ไปสู่ความสำเร็จของเราได้ไพ่ที่ชุดที่1นะครับ เป็นไพ่จุดแข็ง ของท่านชาวราศีตุลนะครับ ไพ่ใบที่1นะครับเป็น Strength นะครับ Strength เนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับที่นั่งอยู่บน สัตว์ร้ายนะครับก็คือสิงโตนะครับที่ดุร้ายแต่ว่าเขานะเธอสามารถที่จะควบคุมมันได้เป็นอย่างดีนะครับในการที่จะ ให้มันนำพาไปสู่จุดมุ่งหมายที่เราเห็นนะครับแสงเรืองรองอยู่ ปลายทางสามารถที่จะควบคุม สัตว์ สิงโตนะครับไปสู่จุดมุ่งหมายได้ซึ่งต้องอาศัยนะครับความมุมานะความภาคเพียรนะครับแล้วก็ความเด็ดเดี่ยวนะครับความที่เที่ยงตรงแล้วก็พยายามที่จะเอาชนะใจตัวเองเอาชนะ จิตใจนะครับที่พยายามที่จะออกนอกลู่นอกทางนะฮะเขาก็สามารถที่จะดึงกลับมาแล้วก็สามารถที่จะมุ่งไปข้างหน้านะครับสามารถที่จะ ทำสิ่งต่างๆได้ด้วยตัวของ เขาเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถือเป็นจุดแข็งของชาวราศีตุลนะครับที่เมื่อมองเห็นโอกาสแล้วเมื่อเห็นจุดมุ่งหมายแล้วนะครับสามารถที่จะ นำทางไปสู่จุดหมายนั้นแม้ว่ามีอุปสรรคมากมาย รออยู่ ข้างหน้าเพียงใดก็จะสามารถเดินทางไปถึงนะด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นด้วยจิตใจที่ทุ่มเทเป็นลักษณะของชาวราศีตุล ไพ่ใบที่2นะครับเป็น อัศวินถือไม้เท้านะครับหรือ Knight of Wands นะครับคนนี้ก็บ่งถึงนะครับว่ามีรูปของอัศวินนะครับที่ นั่ง บน นกอินทรีนะครับพร้อมที่จะพุ่งไปข้างหน้าบ่งถึงว่านะครับคนที่จะช่วยเหลือนะครับคนชาวราศีตุลนะครับก็คือเป็น ผู้ที่มีความขยันขันแข็งนะครับมี ความมุ่งมั่นนะครับมี จิตใจที่เปี่ยมไปด้วย ความตั้งใจความที่อยากให้งานสำเร็จนะครับมุ่งไปข้างหน้านะครับซึ่งอาจจะเป็นลักษณะของตัวท่านชาวราศีตุลเองนะครับที่มุ่งทะยานไปข้างหน้าอยากจะสำเร็จอยากที่จะเห็นนะครับผลลัพธ์ที่ดีต่อไปในอนาคตนะครับเขาก็ เตรียมตัวนะครับในการที่จะบินสูงนะครับเข้าไปสู่จุดมุ่งหมายนะครับเราจะเห็นนะครับไพ่หันหน้าเข้าหากันด้วยนะครับก็แสดงว่ามีความกลมกลืนนะครับมีความกลมเกลียวกันนะครับระหว่าง คนรับและคนให้นะครับมุ่งไปสู่ข้างหน้านะครับแล้วก็มีการมอง เห็นนะมองตาก็รู้ใจเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราได้เพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจแล้วนะครับเขาก็จะส่งเสริมให้เราประสบความสำเร็จส่งเสริมให้เราไปสู่เส้นใหญ่ของเราได้ ไพ่ใบที่3นะครับเป็นบทสรุป ข้อเสนอแนะนะครับคำแนะนำนะครับสำหรับ ท่านชาวราศีตุลเองครับเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วนะครับก็ได้ไพ่8เหรียญนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านต้องใช้ความสามารถในการพัฒนานะครับแล้วก็จะเกิดทรัพย์สินเงินทองสิ่งที่จับต้องได้นะครับสามารถที่จะ มีเงินมีทองใช้นะครับจากที่ท่านได้วางแผนดีๆนะครับใช้จุดแข็งของท่านให้เป็นประโยชน์ก็สามารถที่จะย้อนกลับมาหาท่านเป็นรูปในเรื่องของตัวเงินนะครับในเรื่องของ ทรัพย์สินวัตถุเงินทองต่างๆนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือว่าสำหรับท่านที่ เล่นหุ้นนะครับถ้าได้ไพ่ใบนี้ก็มีโอกาสนะครับที่จะได้กำไรนะครับมากกว่าคนปกตินะครับซึ่งไพ่8เหรียญนี้นะครับเป็นไพ่สำหรับคนที่เกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคต่างๆนะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะ ได้รับโชคนะครับเพราะฉะนั้นลองมองหาลู่ทางนะครับลองมีหุ้นส่วนนะครับต่างๆไว้นะครับเราก็อาจจะประสบความสำเร็จนะครับจากการเข้าหุ้นนะครับร่วมหุ้นร่วมทุนต่างๆนะครับก็ลองดูนะครับในการหา โอกาสดีๆนะครับจากจุดแข็งของเราเองไพ่ชุดที่2นะครับเป็นจุดอ่อนของท่านนะครับ ไพ่ใบแรกที่ขึ้นก็เป็นไพ่ The Fool นะครับ The Fool นี่ถือว่าเป็นไพ่ท่องเที่ยวเป็นไพ่เดินทางนะครับอาจจะไม่อยากรับผิดชอบสิ่งต่างๆนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจที่จะออกไปศึกษาในโลกกว้างต่างๆนะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยไม่ได้ศึกษาในข้อมูลในเรื่องของทางเดินว่าจะเดินไปทางไหนการเดินทางจะเดินไปอย่างไรนะครับก็จะเดินดุ่มๆไปด้วยความมั่นใจว่าไปทางนี้ได้แน่นอนโดยไม่ได้ศึกษาไม่ได้ ดูแผนที่ก่อนนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่ามีชายหนุ่มนะครับที่ ถือไม้นะครับและด้านหลังก็มีกระเป๋าอยู่นะครับแล้วก็เดินไปนะครับจะตกเหวอยู่แล้วนะครับถึงแม้มีใครเรียกกลับก็ไม่ยอมกลับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็บ่งถึงว่านะครับ ชาวราศีตุลนะครับมีโอกาสที่จะคิดอะไรนะครับคิดเองเออเองแล้วก็ ไม่ได้ดูว่าชาวบ้านเขาทำอย่างไรนะครับชาวบ้านเขาเดินไปทางไหนนะครับตัวเองก็จะเดินไปจนตกหน้าผาจริงๆแล้วการที่มีโอกาสได้ไปศึกษาเรียนรู้การท่องเที่ยวนะครับก็เป็นโอกาสอันดีนะครับสามารถแลกเปลี่ยนสามารถที่จะได้เห็นสิ่งใหม่ๆนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องวางแผนให้ดีนะครับทำอะไรต่างๆตรงนี้ก็เป็นจุดอ่อนนะครับของ ชาวราศีตุลด้วยนะครับเวลาที่อยากทำอะไรเวลาอะไรต่างๆก็ลุยไปเลยแบบนี้ไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นจุดอ่อนของท่าน จะต้องหันกลับมาว่าสิ่งที่เราจะทำนั้นได้ประโยชน์อะไรนะครับแล้วก็คนปกติคนอื่นเขาดูอะไรไปบ้างครับอย่างเช่นเวลาเดินทางก็ต้องดูแผนที่นะครับการเตรียมอุปกรณ์เตรียมยานพาหนะให้พร้อมนะครับเพื่อเราสามารถที่จะเดินทางไปสู่จุดมุ่งหมายได้สำเร็จนะครับตอนนี้ ลักษณะของ The Fool คือเดินไปเรื่อยๆนะครับแล้วจุดมุ่งหมายก็เปลี่ยนไปได้ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นจุดอ่อนของท่านต้องมีการแก้ไขต้องพยายามที่ มีการวางแผนนะครับแล้วก็มีการทำตามแผนที่เราวางไว้ด้วยไพ่ใบที่2ในชุดจุดอ่อนนะครับก็เป็นไพ่ Page of Swords นะครับหรือเป็นเด็ก ถือดาบนะครับตรงนี้ก็หมายถึงว่าคนที่สนับสนุนให้เกิดจุดอ่อนก็คือว่าเป็นคนที่ ใหม่ๆนะครับการรับผิดชอบยังไม่มากนะครับ เป็นขั้นต้นเป็น เข้าพวกเดียวกันกับ The Fool ได้เลยนะครับ ก็ยังไม่รับผิดชอบอะไรมากมายนะครับก็ถือดาบฝึกไปฝึกมาอยู่นะครับแต่ว่าคงจะต้อง พยายามนะครับให้เขาฝึกจิตฝึกใจตัวเองแล้วก็ฝึกวิเคราะห์ในเรื่องรายละเอียดในเรื่องของว่าเราจะต้องทำ1 2 3 4อะไรบ้างในการที่เราจะเดินไปยังจุดต่างๆนะครับ ในด้านหลังเราจะเห็นนะครับว่ามีแสงทองนะครับของท้องฟ้าอยู่ด้านหลังแม้ จะมีภูเขาหิมะที่สูงชันนะครับแต่ก็จะพ้นผ่านไปได้ครับถ้าเรา มีวิธีในการแก้ปัญหาและการเตรียมตัวเตรียมการที่ดีก็จะสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ไพ่ใบที่3นะครับเป็นสรุปและข้อเสนอแนะนะครับสำหรับ ในเรื่องของการแก้ไขจุดอ่อนก็ได้ไพ่สี่เหรียญนะครับไพ่สี่เหรียญเนี่ยก็เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนทางการเงินมีการประหยัดมัธยัสถ์ทางตรงนี้ก็เวลาที่เราเดินทางหรือว่าเวลาที่มีปัญหาเกิดขึ้นนะครับระหว่าง การที่เรามีจุดอ่อนแล้วก็ทำจุดอ่อนนั้นเกิดปัญหาเกิดขึ้นสิ่งที่สำคัญก็คือเราอาจจะต้องมีการสำรองนะครับทรัพยากรสำรองเงินไว้ส่วนหนึ่งครับเพื่อการแก้ไขปัญหาในระยะเวลาที่เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นนะครับถ้าเรามี ทุนสำรองแล้วนะครับเรามั่นใจได้เลยนะครับว่าพอ เมื่อเจอวิกฤตเราก็สามารถที่จะหาคนช่วยหรือจ้างคนช่วยได้ง่ายๆนะครับก็วางแผนดีๆนะครับเหมือนกับ ไพ่สี่เหรียญนะครับเขาก็พยายาม เก็บหอมรอมริบนะครับประหยัดมัธยัสถ์นะครับพยายามที่จะเก็บเงินไว้นะครับให้ดีตรงนี้ก็ถ้า ได้ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับในการลงทุนต่างๆก็ต้องลงทุน ให้เหมาะสมนะครับลงทุนให้เหมาะกับสถานภาพของเรานะครับอาจจะ ถ้าเรา มั่นใจเกินไปนะครับเหมือน The Fool เนี่ยแล้วก็ไปลงทุนในส่วนที่เราไม่ถนัดนะครับหรือว่าไปลงทุน ก็มีโอกาสที่จะผิดพลาดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีจุดอ่อนตรงนี้เราเห็นเป็นจุดอ่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่จะไปริเริ่มสิ่งต่างๆใหม่ๆก็ขอให้พยายาม หาข้อมูลนะครับพยายาม ดู กฎเกณฑ์นะครับดูระเบียบหรือว่า ดูรายละเอียดต่างๆให้ชัดเจนเพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วก็เราจะไม่ได้ผิดพลาดหรือมาเสียใจในภายหลังได้ชุดที่3นะครับ เป็นเรื่องของโอกาสนะครับ ใบที่1นะครับเป็นไพ่ The Chariot นะครับเราจะเห็นนะครับเป็นรูปม้านะครับที่ควบลอยทะยานเป็นรถม้านะครับควบลอยทะยานอยู่บนท้องฟ้าอากาศนะครับมีดาวล้อมรอบมากมายครับแสดงถึงว่านะครับการเดินทาง ติดต่อสื่อสารอะไรต่างๆก็จะประสบความสำเร็จนะครับสำหรับไพ่ Chariot ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ การต่างประเทศนะครับหรือว่าธุรกิจการบินธุรกิจการเดินทางการขนส่งโลจิสติกต่างๆนะครับตรงนี้ท่านลองดูนะครับในการ เลือกธุรกิจที่เกี่ยวข้องตรงนี้นะครับก็จะเป็นโอกาสที่ทำให้ท่านได้ เปิดโลกทัศน์แล้วก็ได้โอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับบางท่านก็จะมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศไปเรียนรู้ไป ซึมซับวัฒนธรรมต่างๆบางครั้งเนี่ยเราก็จะได้เห็นสิ่งใหม่ๆนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นกับประเทศเราอีก10ปี20ปีข้างหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาวางแผนนะครับในการ ทำธุรกิจหรือวางแผน ในชีวิตประจำวันของเราได้นะครับตรงนี้ก็ เราทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเมื่อได้ไพ่ Chariot เราอาจจะมีความกังวลนะครับว่า ม้าที่มัน วิ่งไปนี้นะครับเราจะคุมได้หรือเปล่าทั้งนี้ทั้งนั้นใจเราเองด้วยนะครับต้องสำคัญก็คือพยายามจะกลัวนะครับลองผิดลองถูกไปตอนแรกนะก็เหมือนปั่นจักรยานนะครับปั่นจักรยาน เที่ยวเดียวมันคงไม่ได้นะครับเราก็ค่อยๆประคองตัวค่อยๆถีบไปนะครับเดี๋ยวพอสักระยะหนึ่งเราเข้าที่มันก็จะปั่นได้เช่นเดียวกันนะครับการกุมบังเหียนนะครับก็ต้องใช้เวลาต้องมีความเข้าใจในยานพาหนะของเราในม้าของเรานะครับให้เข้าใจใน สิ่งต่างๆที่แวดล้อมที่เราเกี่ยวข้องตรงนี้ก็จะช่วยส่งผลนะครับให้สิ่งต่างๆได้สำเร็จได้ไวนะครับสำเร็จแน่ในการหาโอกาสต่างๆโดยได้ไพ่ The Chariot ไพ่ใบที่2นะครับบุคคลที่สนับสนุนนะครับให้เกิดโอกาสต่างๆขึ้นนะครับ ท่านก็ขึ้นไพ่ Queen of Cup นะครับหรือราชินีถือถ้วยนะครับก็เป็นลักษณะคนที่เป็นแม่บ้านแม่เรือนนะครับคอยสนับสนุนนะครับถ้าสามีกลับมาบ้านก็จะคอยเตรียมข้าวเตรียมน้ำเตรียมอะไรต่างๆไว้ให้ คู่ครองได้ชื่นอกชื่นใจนะครับตรงนี้ก็ท่านก็ลองมองหานะครับคนที่ สามารถที่จะมา support ท่านได้นะครับสามารถที่จะมาสนับสนุนได้ก็คือคนที่มีน้ำใจดีนะครับอาจจะเป็น คู่ครองของท่านนะครับหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะโดยเฉพาะถ้าเป็นผู้หญิงนะครับท่านมีโอกาสได้รับการสนับสนุน หาโอกาสต่างๆได้อย่างมากมาย ไพ่ใบที่3นะครับเกี่ยวกับเรื่องของคำแนะนำนะครับในเรื่องของโอกาสนะครับตรงนี้ก็ถือว่าได้ไพ่ ที่แสดงว่าเรามีโอกาสในเรื่องของการสื่อสารนะครับในเรื่องของธุรกิจคมนาคมระบบออนไลน์ต่างๆนะครับ เป็นรูป2เหรียญนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่า ผู้หญิงนี่มอง สิ่งต่างๆเข้าไปข้างหน้านะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีพยันตรายอุปสรรคอยู่ด้านหลังนะครับมีสุนัขจิ้งจอกอยู่นะครับพร้อมที่จะ ตะครุบเรานะครับแต่ว่าเขาก็ไม่กลัวเขาก็ถือดาบเตรียมนะตะลุยกับมันได้นะตรงนี้ก็แสดงถึงว่านะครับถึงแม้มีอุปสรรคต่างๆนะครับมากมายรออยู่ด้านหน้าแล้วก็มีคนที่คิดปองร้ายอยู่ด้านหลังนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ก็สามารถที่จะฟันฝ่าลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับไพ่2ดาบเนี่ยก็จะหมายถึงในเรื่องของธุรกิจออนไลน์นะครับหรือว่าจะเป็นพวก โลหะเล็กๆนะครับอาจจะเป็นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆครับท่านลองมองหาโอกาสเหล่านี้นะครับว่า ท่านมีโอกาสได้ไป เกี่ยวข้องกับธุรกิจเหล่านี้ก็จะมีโอกาสได้กำไรเกิดขึ้นได้ชุดที่4นะครับเป็นภาวะคุกคามนะครับของท่านชาวราศีตุลนะครับ นี้นะครับ ไพ่ใบที่1นี้เป็นไพ่ Wheel of Fortune นะครับเมื่อมาอยู่ในตำแหน่งของภาวะคุกคามนะครับสิ่งที่ท่านต้องระมัดระวังนะครับในธุรกิจก็จะเป็นธุรกิจของการจัดสรรที่ดินนะครับธุรกิจการ ขายอสังหาริมทรัพย์นะครับก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับในส่วนต่างๆเวลาทำกิจการเหล่านี้ท่านจะต้องมี คนช่วยเหลือนะครับคนคอยเป็นที่ปรึกษานะครับอย่าทำคนเดียวนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะ ขาดทุนนะครับหรือว่ามีโอกาสที่จะ เกิด ปัญหาเกิดขึ้นนะครับในไพ่ Wheel of Fortune เนี่ยนะครับเราจะเห็นนะครับเป็นรูปลิงปิดตาแล้วก็มีจิงโจ้นะครับที่พยายามตะกายขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันเป็นวงจรวัฏจักรนะครับของเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรานะครับมองเศรษฐกิจไม่ขาดนะครับไปลงทุนใน สินทรัพย์ที่เรา ไม่ถนัดนะครับหรือว่าสินทรัพย์ที่มีโอกาสที่จะเกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับบางคน เขาทำแล้วดีนะครับเราไปทำตามเนี่ยบางทีก็จะเกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเราอาจจะดูสิ่งต่างๆไม่รอบคอบนะครับ คงต้องหาคนที่ปรึกษานะครับหรือว่าต้องศึกษาหาความรู้ให้มากขึ้นนะครับเพื่อลดสิ่งที่เป็นภาวะคุกคามของเราที่จะเกิดขึ้นได้บุคคลนะครับที่มีส่วนนะครับทำให้เกิดภาวะคุกคามกับเรานะครับต้องระมัดระวังนะครับอาจจะเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่บางครั้งเนี่ยเราคิดว่าทีแรกจะมาสนับสนุนเราดีนะครับจริงๆก็ไม่ได้สนับสนุนเราเท่าไหร่นะครับแล้วก็เป็นผลเสียกับเราเองเพราะฉะนั้นท่านเองก็ต้องระมัดระวังไว้นะครับเราจะเห็นนะครับในรูปของ King of Cup นะครับพระราชา ถือถ้วยนะครับท่านก็จะนั่งดูนั่งให้ข้อมูลนั่งให้กำลังใจอยู่บางครั้งท่านก็จะอยู่ห่างๆจากเรานะครับคอยดูเราห่างๆนะครับ เป็นห่วงอย่าง ห่างๆนะครับหรือบางคนก็นั่งดูเฉยๆนะครับไม่ได้ช่วยอะไรนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับในการที่คบคนเหล่านี้นะครับบางทีเราคิดว่ามีประโยชน์นะครับจริงๆแล้วก็ทำให้เกิดเรื่องเกิดราวกับเราได้นะครับหรือว่าตัวท่านเองนะครับในเรื่องเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นก็นั่งอยู่นะครับไม่ได้ หาข้อมูลนะครับหรือว่าไม่ได้ไปปรึกษาท่านใดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสนะครับที่จะเสียเปรียบในเรื่องต่างๆได้เมื่อมีภาวะคุกคามเกิดขึ้น คำแนะนำนะครับในเรื่องของภาวะคุกคามเนี่ยท่านได้ไพ่10เหรียญนะครับซึ่งไพ่10เหรียญนี่ถือเป็นไพ่ โชคดีนะครับเป็นไพ่มหาเศรษฐีเลยก็ว่าได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยโอกาสมันมีอยู่ มากมายนะครับอยู่ที่เรานะครับจะสามารถที่จะ คว้าโอกาสนั้นได้มากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นสำคัญก็คือเราจะต้องหาคนที่ช่วยนะครับ อย่างจริงใจนะครับแล้วก็พยายามนะครับ หาคนดีๆนะครับหาคนที่ ช่วยเราได้จริงๆนะครับตรงนี้เราก็จะเห็นนะครับว่าจะมีคน2คนยืนคุยกันอยู่นะครับมีเงินทองอยู่รอบข้างมากมายนะครับแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีโอกาสมากมายเราอย่าไปสร้างแต่สิ่งคุกคามนะเรามีโอกาสที่จะได้เพื่อนที่ดีนะครับได้มิตรแท้นะครับคอยประคับประคองคอยช่วยเหลือ กันไปนะครับให้พบกับความสำเร็จ เมื่อมีอุปสรรคก็ช่วยกันประคับประคองให้พ้นภัยพ้นอุปสรรคนั้นไปได้นะครับต้องหาให้เจอต้องหาให้พบ